โอ้ยเมื่อกี้พูดผิด สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ รายการ yim game นะคะ ก็เพิ่งเปิดช่องใหม่เนาะ ก็ ถ้าเกิดทำอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาเปิดโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่าโปรเจกต์ทำอะไรบ้าๆนั่นเองนะคะทำอะไรบ้าๆ นะคะทำอะไรบ้าๆนะคะโอเคชื่อโปรเจกต์นี้โอ้โหตูดสุดๆเลยนะคะ โอเค สิ่งแรกนะคะโปรเจกต์นี้ก็ พยายามจะทำต่อไปนะคะถ้าเกิดมีอะไรเกี่ยวข้องก็ จะมาหมายถึงถ้าเกิดมีอะไรติดขัดก็จะมาบอกนะคะ ก็โอเควันนี้ทำอะไรบ้าๆวันนี้นะคะมาทำไหน เราต้องการรู้นะคะวันนี้เราจะมาทำอะไรนะสปริงมั้งนะคะ โอเค ไม่รู้มันเรียกยังไงนะอะไรนะเทเบอรีนประมาณนั้น ก็ไม่รู้นะคะลืมชื่อไปเลยเนาะ โอเคเราต้องการพรมสีค่ะแล้วก็ สลับหน่อยโอเค เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะ ก็ขอโทษด้วยนะโอเค ก่อนมีอะไรแบบติดขัดก็ คือถ้าเกิดมีอะไรมาเนี่ยเช่นเสียงรถอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ ต้อง รู้กระจิตรู้กระใจกันมาก โอเคแมปทำอะไรบ้างของเรานะ โอ้ยได้ยินชื่อแล้วจะร้องโอเค โอเคพยายามทำคลิปให้มันเสร็จนะโอ้ยอีบ้า พูดจะขุดทำไมยังไม่ต้องอุดนะ ยังไม่ต้องอุดก็ได้ โอ้โหวางได้ด้วยโอเคไม่เป็นไรวางไปเลย โอเค ถ้าเสียงเบาไปก็ขอโทษนะคะ เสียงเกมก็ปิดไว้แล้ว ทำประมาณ ไหนดี โอ้ย เปิดไปทุบดินตลอดเลยเดี๋ยวค่อยถมเองนะ อีบ้าโอ้ ทำมุมสูงไม่ได้ไงคะ แล้วก็มีเรื่องนะคะถ้ามีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะคะช่วงนี้ก็พยายามไม่พูดนะเพราะว่า หลายคนก็อาจจะรู้นะคะ แต่ว่ามันก็ผ่านพ้นเวลานั้นมานะคะโอเค รายการ yim game เนี่ย ก็อาจจะมีพวกเกมนะคะบางเรื่องก็จะมาประชาสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกม <laughs> ส่วนใหญ่เป็นเกม Minecraft นะคะ โอเค ก็อย่ามาบ่นนะก็ ถ้าเกิดใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมาได้แต่ไม่อยากเล่นเกมไฟดี้อะ <laughs> ไม่ชอบนะคะไม่ชอบมาก ไม่ชอบนะคะพี่ไม่ชอบ จะเรียกพี่มันก็ไม่ถูกต้องนะ หลายคนที่โตกว่าอาจดูเลยนะ โอเค ทำอะไรบ้าๆนะคะ อันนี้ได้ความคิดมาจาก คุณเพนนะคะ จากช่องเพนและโมจินะคะ ก็ไม่สามารถให้ช่องได้ เพราะว่าเป็น คนที่ทำคลิป ค่อนข้างแย่ <laughs> ไม่รู้วิธีการอันนั้นด้วยอ่ะ การลงคลิปแบบนั้น โอเค เราจะ ทำไมเราต้องใช้สแลมด้วยล่ะ เราใช้เป็นบล็อกไม้ดีกว่านะคะ เสียเวลา โอเคไหนวะ ขอโทษนะคะคำหยาบมาแล้ว ค่อนข้างที่จะรีบนะคะ เวลามีจำกัดนะ ก็อัดคลิปแต่ละทีนะ โอเค มีเวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ แม่งอย่าอัดคลิปเลยดีกว่า อุ้ย พูดคำหยาบ อุ้ย ชอบเผลอตลอดเลยนะ เฮ้ย จะลง โอเค กดชิปไว้ก็ได้ โอเค โอ้ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ โอเค เนื่องจากไม่รู้นะคะ ไม่ได้เทสเสียง โอเค วางไม้ก่อน ก็สำหรับใครที่อยากทำสวนสนุกนี่ทำเลยนะคะ ก็ เหมือนกับว่าคลิปทำอะไรบ้าๆเนี่ยนะคะ เป็นการสอนสร้างเทมโพลีนเลยก็ได้นะ <laughs> หลายคนก็อาจจะรู้แล้วล่ะว่ามันทำยังไงนะคะ แต่บางคนก็ไม่รู้นะ ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดนะคะ บอกมาได้นะคะ แต่ห้ามด่านะ ที่ไม่ชอบนะ คือเราไม่ชอบ นะคะ ดิฉันไม่ชอบเลย คนด่าอย่างนั้นนะ ก็ไม่ชอบสิใครชอบมากล่ะโดนด่า นะคะ อย่ามาด่ากันนะ โอเค แต่งเพลงเลย อย่ามาด่ากันใต้คลิปนะ เราจะรับแค่คอมเมนต์ดีๆนะ ก็ถ้าใครเป็นเพื่อนดิฉันหรือรู้จักก็ พิมพ์ใส่คอมเมนต์ได้นะคะ โอเค โอเค no yes นะคะ บ้า ทำอะไรบ้าๆจริงด้วยนะคะ มันก็ทำไม่ยากหรอกค่ะ จริงๆอ่ะ ทำกับพื้นก็ได้นะ โอเค ก็ไม่ง่าย เอ้ย <laughs> ก็ไม่ยากอ่ะ มันทำง่ายนะคะ โอเค วางสแลบเพื่อให้มันดูแบบ บานๆหน่อยนะ โอเค 6 นาทีแล้ว โอ้ย ถ้าเล่นพวกเซิร์ฟนะคะ ก็แบบพวกมินิเกมอาจจะ เล่นแบบ วันละคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ คือคลิปละ หนึ่งเกมอ่ะ เพราะว่ามันจะนานนะคะ หรือไม่ก็ จะมาต่อกันเลยคือเป็นแบ่งเป็น EP แล้วกันนะ มันจะนานเกิน โอเค ได้ยินเสียงไหมเนี่ย ไม่ได้เทสนะคะ โอเค ถึงเวลาที่เรารอคอยนะคะ โดยการเราจะวาง slime block โอเค จริงๆอ่ะ ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาตกแต่งหน่อยนะ เฮ้ย ไม่ โอ๊ย นั่งทุบใหม่เลยเรา เห็นไหมคะ นี่คือคลิปทำอะไรบ้าๆช่างน่าเกลียดมากเลย นะ แมปอาจจะเละเลยก็ได้นะ ถ้ามีไอเดียอะไรเจ๋งๆก็จะมาบอกนะ แชร์ความคิดค่ะ แชร์ความคิด ประมาณนั้นเลยGG คือหลายคนนะคะ อาจจะงงหลายคลิปเลย เพราะว่ามีบางคนนะคะ คือเขาแคสเกมอ่ะ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วว่า GG แปลว่าอะไร GG แปลว่า good game นะคะ เกมดี ไม่ใช่แล้วนะคะ GG good game <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ สร้างเลยนะ โอเค แต่อุปกรณ์หลักนะคะ ก็จะมี สลามกับไหมพรมนะคะ สลามอ่ะ เป็นสลามบล็อกนะ ไม่ใช่สลามแบบ สลามบอล บอลกับบล็อกนะคะ โอเค แล้วก็วางพรมค่ะ ถามว่าทำไมต้องวาง มันก็ปกปิดนะคะ จริงๆอ่ะ แค่วางสลามบล็อกก็ได้แล้ว แต่ว่า ถ้าใครอยากได้สีอื่นนะคะ ก็ ลดมา เอาใหม่ ถ้าใครอยากได้สีอื่นก็เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนเป็น สีชมพู ก็ได้นะ ประมาณนั้นเลย ดีมาก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะคะ พยายามทำเสียงให้ดังนะ กลัวมันจะดังเกินนะ ก็ ถ้าไปช่องพี่อาจจะไม่ได้ live stream นะ อุ้ยเหลือเวลาไม่มากแล้ว โอเค ก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ลองสร้างแล้วก็ลอง test ดูนะคะ กระโดดลงมานี่เด้งดึงเลยทีเดียว โอเค อะไรอย่างนี้ ใช้รั้วนี่แหละค่ะ โอ้ย เกลียดตรงนี้แหละค่ะ มันมืดอ่ะ เดี๋ยวค่อยทุบแล้วกันนะ โอเค เอาไปทำที่แมปสวนสนุกของตัวเองได้เลย นะคะ นี่คือเป็นแมปสอนสร้างเทมโบลีนนะ ทำอะไรบ้าๆวันนี้ ก็คลิปแรกขอให้มันไม่บ้าก่อน โอเค นะคะ โอเค เรานี่กากมากเลย <laughs> การสร้างอะไรพวกนี้ กาก คือใครอยากจะสร้างเป็นแบบสวนสนุกอะไรเงี้ย ก็สร้างบันไดได้นะ สร้างบันไดเลย เป็นทางเข้า ทางเข้าทางออก แต่พี่ขอไม่สร้างแล้วกันนะ สร้างเข้าประมาณนี้นะคะ เพราะเหลือเวลาไม่มากแล้ว ไหนจะมาเทสอีก ถุย โอเค ประมาณนี้ ไม่ต้องรีบค่ะ เวลาเหลืออีก 2-3 นาทีนะ เป็นเรื่องที่ดีไหม บอกเลยไม่ <laughs> โอเค นะคะ ก็หลังจากที่เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ของโลกเลย ไม่ใช่ของประเทศไทยนะ ก็หลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะ ก็ขอ ถวายความอาลัยนะคะ อุ้ยเสียงเบา <laughs> ขอถวายความอาลัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ โอเค โอ้ย เสียงเบาไหมเนี่ย เสียงเบาไปเปล่า โอเค เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขอเสกเตียงมาก่อน รู้สึกมันมืดนะคะ นอนแป๊บ พอดีซอมบี้ โอ้ย นอน เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะคะ โอเค ทุบเตียงออกนี่ค่ะ เสร็จแล้วเทมโบลีนนะคะ โอเคมาลอง test ดูนะ ถ้าเรากระโดดอย่างเงี้ย ปึ๊บหนึ่งสองสาม ปึ้ง เนี่ยเห็นไหม โอเค yeah โอเค แต่ว่ามันจะเดินช้านะ ตึง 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 อุ้ยเหมือนเราตกลงมาเลยอะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะจบคลิปนะ โอเค ก็สำหรับทำอะไรบ้าๆในวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบเทมโบรีนอันนี้นะคะ สามารถไปทำตามได้นะ <laughs> กระโดดเลยอะไรประมาณนี้นะคะทำในแมปสวนสนุก ก็ เอาไปทำตามก็ได้นะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ยโคตรนะคะ บ๊ายบาย ปิดก่อน บ๊ายบาย ทุกคน